มาครับวันนี้ แกงขี้เหล็กนะครับ สูตรเด็ด นี่ เจ้านี้อร่อยมากบอกเลย ใส่หมูนะครับเขาบอกว่า สูตรลับก็คือ ใส่ถ้าใส่หมูอ่ะทำจะทำให้น้ำมันกลมกล่อมขึ้น ถ้าใส่อย่างอื่นนะไม่ค่อยอร่อย มาลองดูไป อืม นัว อืม อืมนัวจริง ผมจะบอกจริงๆอร่อย เจ้านี้อร่อยทุกอย่างครับแกงหน่อไม้ก็อร่อย อืม แกงไข่มดแดงก็อร่อย อืม พิกัด ใครอยากรู้คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวบอก มา อืม อร่อย